ดูบรรยากาศฝนตกนะคะ ไม่เห็นแล้วภูเขา
ตอนนี้ภูเขามองไม่เจอนะคะ
ฝนตกมากเลยนะคะ มาแล้ว ไงไงไง ไงมานี่ ฝนตกค่ะฝนตกทั้งวันนะคะวันนี้เนาะ ฝนตกนะคะวันนี้ฝนตก
เจอกันแล้วแต่ต้องต้อง เออ
มันจะงาน
ไปได้เลย หน่อยเรารู้มันกินเขาหล่นนะหอยไป เจ้าลงไป
หนังเข้มค่ะ
เออ ไป
ไป
ฟังแล้ว
ฮะ
เออเออ
ไอ้เกิดอะไรขึ้น
ได้ได้
เค็ม ภาพยนตร์เค็ม
ได้ได้ได้
มีหนังเค็มมาให้ชิมด้วยทดลองชิมใช่ไหม โอ้ข่อยก็ซื้อมัดนึงดูบ่มีมึงอันสูตรเจ๊เทือ
เอาบ่ไป
มอบให้มดกันเลยบอกว่า
ใช่
เอาก็ไม่เลิก
ไปเอามดเลย
เอาโลดนี่เอาเขาบอก
กินเบิ้งหลักแซ่บบ่ จะกินข้าวก็ได้
ครับตัวท่าเลยนะ
แข็ง
ฮะ
เอ้ย
แข็งแล้ว
ได้ได้
เป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังไง ฝนตกตก
ไปที่ห่อไปกินเพื่อน
ได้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  เอาถุงบ่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาถุงบ่
ฮะ
นั่งอยู่เลยนี่
เอาไปกินข้าวเลย
เอาไป
ฮะ
โอ้ยมันก็สิเข้มตึม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่หยังมันสิเข้มตึม
คนนี้
มันหายเด้อ
มันจะบ่ มันจะบ่เหม็นตีนบ่
มันสิบ่ตกก็สิว่ากินก็คือสิกิน
หัวบ่
อ่าถือถือถือให้นะ
อีหยังตู้ตู้ก็จะว่าเขาเฮ็ดบ่ดีแล้วเนาะ หมกไปเฮือนพี่น้อง
ว่าเอาไปฝากแกจังกินจังอันบ่
บอกเป็นยังมีอยู่แต่ว่าคอยสิกินใส่เขาอะนะ
ส่วนตัว
เอา
เออ
ก็มีบ่อึด
โจกเอาเขาน่ะ
เอามีอยู่เขานะมีอยู่ขอบคุณหลายๆ
มา
เออเดี๋ยวที่ไปกินกับเขาอยู่เงื่อนเอา
นี่ อ่า
เออเดี๋ยวเอาให้เจ้ากินนะเขาอยู่นี่ เออของข่อยก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่มีหมองปิ้งมันมันบ่มีหมองกีพอแล้ว
เอาก็บ่อึด
อันนี้ให้เจ้าอันนี้ให้แดงจังกึม
เอาแล้วกินอันเดียวนี่ก็พอเดี๋ยวจะบ่อิ่มพอแล้วพอแล้ว
อิ่ม
อิ่มอิ่มแล้ว
ซ้ำนี่ก็ยังบ่เบิดอยู่นี่เห็นบ่กินข้าวหมดที่ถุงแล้วนี่
บ่ โอ
สิกิน้ข้าวหมดถุงแล้ว
ย
เอาเอาเอา
เอาแต่นะโอ้ยเอาอีกพี่น้องเลย
เอาอีกเอาใจดีกว่าเอาแล้วเอา
อืม เอาเอาเอา
เอาแดงจะ
ฮะ
เอาเอา
คืนมันถึงนัว
ใส่ถุงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยบัดนี้นัวแล้วไป
เดี๋ยวมันถึงนัวกว่าเก่า มันบอกมันบอกกินอันนั้นบ่
หนูไปที่เอาหนังเค็มใส่กระเป๋ากางเกงพี่น้อง
ครับผมคันคอยลืมเนี่ยก็ไปซักผ้า รัวเลยอยู่ในเครื่องซักผ้านี่
พอดีนิ่ม
ไปนี่เอาออกเลยเดี๋ยวมันจะลืม
พูดแก้วไปแล้วขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ยคอยว่าจะให้ได้ยังซึมปิ้งอยู่มันบ่มีมองจุดไฟหรอกงั้น
เอาหยัง
เออ
แล้วมันไม่ได้ใหญ่
แล้วเป็นยังดอกคนละอันนี่ก็อิ่มแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับผม
ของข่อยอันนึงยังมาเบิดอยู่เนี่ย
เอาแล้วไร
ได้แนวกินเคยไหมพี่น้องถ้าไปกินข้าวเที่ยงอยู่พอดีเลยไหม
อืม
เอาหมดแล้วได้อันนึง
เอา
จำไม่ได้บอก
ฝนตกกับแจ๋วเนาะ
ขอแถวนี้
ของข่อย
บรรยากาศก็ดีเหมาะกับการกินหนังเค็มมากเลย
อันนึงยังมาเบิดอยู่ อืม
โอ้อากาศดีพี่น้องเว้ย
คนมาขายนางเข้มก็ขายถึงจังมือมันแท้เนาะ
ขอบคุณหลายๆไปกระซื้อมาอยู่ห่างกระไดโอ้ยคนทันได้ปิ้งพี่น้อง
แมน เบิ้งพี่น้อง อิ่มแล้วยังบ่เคิงอยู่อันนึงเลยนะพี่น้องอันนี้มันคุ้มเด้เนาะ
ขอบคุณแม่ดาวแฟมิลี่นะ
เขาบอกว่าซื้อหนังเค็มมันคุ้มนะคะ
โอ้ไม่ด่าเด้อไม่ด่าเป็นคนเลี้ยงเด้อมันนี่เด้อ
อืม นี่แหละค่ะเลี่ยงหนังเค็มนี่แหละค่ะมันต้องบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ
เอา เจ้าก็มาจวบกันแน่ว่าฝนมันตกหมามันถึกฝน บอกอยู่ไม่ด่าบอกอยู่ฝาก
เอา คอยก็บอกพี่อันนี้อยู่ว่าปลาเจ้าว่าถือฝนบอกพี่อันนี้
คอยลืมคอยจะเลิกนอน
ข่อยก็เห็นเจ้าเสืออยู่ก็เออแสดงว่ามันบ่เปียก
ไปว่า ปลาปลาก็เขาตู้ไว้มียังเนาะวะเนี่ย
น้ำก่อน
มันเรื่องว่าเบิ่งแม่บัดนี้
แล้วก็กินอีกอันนึง
บัดนี้พี่นี่โฆษณาขายใหม่เด้อ ป้าค่ะป้าแดงป้าฝนเดียว
ขอบคุณนะคะฝนตกค่ะที่กกอกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ต้องเรียกว่าปลาฝนเดียวนะคะ